อืม ขึ้นออก
อืมกอง
โอเคใช้เลย
ด้วย ทิ้งออเดอร์
โอเค
ไลท์ลีโน ผ่านเลย
ต้นจุ่ม คิดแป๊บนึงนะ
ได้
ทิ้งเป็น ทิ้งรับลูก ไลท์เป็นพอร์ตตัวเริ่มจนหนึ่ง ไปเลย แปดพันแวน
เข้าก่อนเลย เป็นออเดอร์
แปดพันแวน
เออร์บีน่า
แปดพันแวน
หมื่นห้าเลย
ไลท์เช็คชี้พลังครับ
ก็เทิร์นตัว อืมทิ้งดอห้าพัน
โอเค
ไลท์ลุสกิล เรียกคิกสตาร์
ระวัง
ตามใบ แล้วก็ อืม ตีแค่นี้เลย ตีแวนเลย
ตีแวนเลยเออ
หมื่น
อีกข้างห้าพันเนาะ
อืม
คิดก่อนนะ หมื่นห้า
เป็นวาเรียนเต้ผ่านเลย
สแตนตัวหนึ่ง ทิ้งออเดอร์ ไลท์เป็นลุก สกิลฟอร์ดโจเกตสามสองใบ โจเป็นแม่มดงูกับคอเดน เปิดหัวกองคอ เป็นแม่มดงู
โอ้โห
สิบสามแวน
นี่เข้าเลย อ๋ออ่ะ ไม่มีทิกเกอร์
ตะวันหนึ่งเพนตายจั่ว หนึ่งหมื่นแวน
อืมหมื่นห้าเลย
ได้เช็ค เป็นโทโตน่า สองหมื่นหนึ่งแวน
สองหนึ่ง อืมหมื่นห้าเลย
โอเคโทบัสตายจั่วไม่คิเลอร์ กันเลย
เหลือสามก็เทิร์นจั่ว อืม ทิ้งเกต เกตหนึ่ง เนอร์วาน่า กดโซ่อึ๊บ เปิดเวลีน่า
อืม
ครึ่งกอง สามใบ แล้วก็ โอเวอร์เดสเป็นเวลีน่า
โอเค
แล้วก็คอ วาเรนเต้
อืม
อืม ยี่สิบสามวันการ
อ่าโอเคข้างสามหมื่นกับยี่สิบสามเนาะ
ใช่
อ่านแวนโอกาสเลย
ฮิลทิกเกอร์ให้พลัง วาเรนเต้ได้ แล้วก็เนอร์วาน่าแดมเดียว
ดาเมจเดียว เป็นคีย์พลัง
อันนี้สามหมื่น ตีใส่แวนโซสองยิงเกรดสาม
อืม
ใช่ปะหัวอ๋อใช่
ยิงไหม
ยิงยิง
โอเคอ่าโนการเลย พีจี
อืมสามสาม
โนการเลย พีจี
ผ่านเลย
ก็แต้มตัวหนึ่ง ทิ้งดอทิกเกอร์
จะ
แป๊บนึงนะ ทิ้งแม่มดงู
โอเคเลย
ทิ้งงูแป๊บนึงขอคิดก่อน ทิ้งงูไว้เป็นบาร์เกน สกิลโชว์เกตสามสามใบของลุกโชว์เป็นออเดนรับลุกแล้วก็โพโซนา ตัวหนึ่ง สกิลงูบาสโซ
อืม
ตัวอีกหนึ่ง
อันนี้โซหมดแล้วเนาะ
โซศูนย์โซศูนย์
อ่ะฮะ
ออเดน รับลุก เข้าโซ่ เหมือนให้ออเดนข้างนี้
อืม
ออเดน บัตสองโซหนึ่ง พอรับลุก ตัวสอง
อืม
รับลุกสกิลเข้าโซ่ออเดนข้างนี้เหมือน
อืมอืมอืม
โอเคแล้ว อืมเวิร์กไหม พอดอทิกเกอร์แบทเทิลออเดนข้างนี้ตีเทคบาเทียนแถวอ่าเกียร์สามทุกใบได้สองพันแล้วก็เทคออเดนเมื่อตีมีเกียร์สามสองใบบวกห้าพันเป็น ยี่สิบแปดสามสิบพอดี
หนึ่งแดม อารุ
วันตีสองหมื่น
เข้าเลย
วินได ออเดน คี คีให้แวน พลังให้ออเดนข้างนี้ สองแดม
ฮิว ได้ ฮิวเป็นอารุพลังแวนการ์ด
สกิลแวนทิ้งมือหนึ่ง ลุกออเดนบวกหมื่น ออเดนข้างนี้ตีบวกห้าพันเป็นสี่หมื่นห้า
อีกข้างตีเท่าไหร่วะ
อีกข้างตีสิบแปดยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้า เข้าไป
สี่สิบห้าเท่ากัน
ใช่
ห้าสี่ห้าอันนี้เข้าก่อนโอ้ย
โอเคอ่าอันนี้ตีเวอรีนา สี่สิบห้า
ตีเบลน่าเนาะ
ใช่
ตาย
อันเลอร์
ก็แทนจั่ว ตัวหน้าอะไรตัวหนึ่ง แล้วก็คอรีโน่เลย อืมแวนตีเลย เป็นสามสาม อันนี้ก็สองมือ
มันเข้าเลย
ดอพลังรีโน่หัวหนึ่ง วาเรนเต้
หนึ่งแดมเป็นดอพลังแวนจุดหนึ่ง
โอ้โห เท่าไหร่วะสิบยี่สิบสามสิบ อ่ะสามสิบก่อน อีกข้างสามสาม
สามสิบ หมื่นห้า
สามสาม
อืมโลกะ อาทิตย์เดียวเนาะ
ใช่ทีเดียวทีเดียว
ลุกมาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไส้
แดมหนึ่ง ไม่มีพอเด็ก
ผ่านเลย
มือกี่ใบเอ่ย
มือเจ็ดใบแดมห้า
แฟน เพอร์โซนาอะไร
อ่ะอยู่ ดีกว่า
อืม มีห้าดาเมจ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ห้าแดมมือเจ็ดใบ
อืม พอเด็ก สองบาทหนึ่งโซ
โซน่า
ดักเซน ตัวสอง พอเพลงคิวเลอร์หลัง แบทเทิล
อืม
อันนี้ไม่ได้บูทไม่ได้นะ ไม่ได้โซบะสอง
อืม
จะเป็น ยี่สิบห้าบวกห้าพันสามหมื่นครับ
หมื่น แวนจะเป็นเท่าไหร่นะ
แวนจะเป็น ยี่สิบห้าสามสาม อันนี้สามหมื่น
ขอกราบไหว้ โอเวอร์ทิกเกอร์ร้อยล้านแวนการ์ดจบการ์ดหนึ่งใบโอ้
อืม ก็แวนตีแวนสามสาม
เอาเลย
จะเป็นได้ไม่มี ไม่มี โซบัสหนึ่งของเพน ได้จั่ว อืมเทคบัสเตี้ยนทิ้งมือหนึ่ง ลุก บกมา ตีใส่วาริอันเต้บวกห้าพัน ตีใส่ลีโน
อืม
พันเลย
เข้าเทิร์นจั่ว เปอร์โซนาไลท์จั่วหนึ่ง ฐานะบวกหมื่น คออันนี้ เทคแวนทิ้งดอ คอทิกสตาร์ แล้วก็แวนตีเลย สองสาม
เป็นสาม ได้หนึ่ง สี่สาม
พีจี ทิกสตาร์ไม่มี เอาอันนั้นห้าแดมปะ
ห้าแดมห้าแดม
โอเคสามหมื่นสามออกก่อน
สี่สาม
นี้หมื่นห้า
ห้าพัน
ผ่านเลย
สแตนโจหนึ่ง เพอร์โซนาไร
ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ตีเลยสามหมื่นแหวน
สามสามฮิวกับดอ
แวนยี่สิบห้า
เป็น พี จี ทิ้ง ชะตา
เมื่อกี้
มือละห้าใบ
ทวินได พีจี บาเตียน เช็คแวนทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งดักเฟน ลุกบก
ได้
ตีบอยห้าพัน เป็น สี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเนาะ
ใช่
อีกเอาเดนอีกข้างหนึ่งสามหมื่นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ต้องพีจีหมดอยู่ดี พีจีทิ้งฮิวเลย
อืมสามหมื่น
พีจี มือโอ๊ตเหลือกี่ใบอ่ะ
ผ่านเลย เมื่อละห้าใบ
เพอร์โซนาอะไรตัวหนึ่ง อืมอ๋อนั่นแหละ อืม อืม เจอทั้งหมดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเดี๋ยวนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ชนิดจะเป็นฮิล ฮิลสาม คี สี่ ดอสามโอเวอร์หนึ่ง อืมแวนตีเลย สามสาม
ยกลงเกงหลังบ้านครับตอนนี้ก็คือก็
สามสามเนาะ
อืม
ข้างอื่นเท่าไหร่บ้าง
นี้เป็น ยี่สิบห้า อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดสองหมื่นสี่เอ็ด
พีจีทิ้งเกียร์สาม
โลลีน่า พิกสตาร์ เอาสี่หมื่นหนึ่งตีก่อน
สี่สาม
แล้วก็ยี่สิบห้า
ไปเลย เป็นโอเวอร์ ลบจวด
มันอยู่มันอยู่เอาเลยผ่านละ
สแตนจวดหนึ่ง เด็กเท่านั้นเด็กเหลือหก
ได้
เพอร์โซนา
โอ้โห
ดอออกมาแล้วดอออกมาแล้วสามใบครบ
ตัดดอก
คอดักเฟนเทคดักเฟนโซสองเกรดสามบูทได้
อืม อืม
โอเคอ่ะออเดนตีเลยบูทด้วย บวกห้าพันต่อเห็นตัวเองจะเป็นเบสสามสิบสี่สิบ สามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
เข้า ตายเลยตายเลย
โอเคขอบคุณครับ